วันนี้เราก็มาดู ไก่ อบปี๊บนะครับ อย่าดราม่านะครับ พอดีมาไม่ทันเนาะมาถึงเขาก็ ใส่ไปแล้วนะครับ เสียดายมากเลย เดี๋ยวเรามารอติดตามชมตอน เสร็จกันดีกว่าตอนออกนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย ฟัง
ได้ยินว่าแจ๊ดแจ๊ด
อบไก่ครับ อบไก่อบไก่นะครับนะน้ำเดือดแช่แช่เลยว่ะ
อ๋อ นั่งฟังนะครับ
เอาละมีผลงานอีกแล้ววันนี้
จะได้ยิน จะมีน้ำใส่ขวดอยู่ด้านในครับเพราะว่ามันจะเดือด
ขวดเบียร์เดือดเลยติ๊กเอ้ย
เดี๋ยวรอ
น้ำเดือดเลี้ยงเดี๋ยวได้เวลาไก่ทุกแน่
ชม ต่อไปนะครับ
เล่นแข่งก็เล่นแข่งน้ำเดือดเลยนะให้ก่อนมันมีน้ำขวดเบียร์อยู่
อย่าดราม่านะครับดราม่านี่ยิงกระจกแตกเลยนะครับ
มีน้ำใส่ขวดแวน
เอาไม่น้ำใส่ในขวดในกระปุก
ไม่ได้ทำไมไตไม่ได้ทุกขวดแตกเองมีน้ำเดือดเอง
นำไปได้
นึกว่ามีแต่ไก่ก็
ครึ่ง
ไม่ได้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 
กระปุกเฉย
เดี๋ยวเปิดพระอบเมลีรู้เรื่องละ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
จับเขาเองอะ เดี๋ยวจับเวลาเขาเองแหละไม่ต้องบอก
หมดอันนี้ก็ใช้ได้แล้ว
เอาละหมดอันนี้ใช้ได้จริงไหม
ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีครับ
15
15 นาทีนะครับ
15 นาทีเห็นผลงานนะครับ
15 นาทีก็
เพราะผมเคยอบมาไม่เคยพลาด เพราะไอ้นั่นมันเหมือนมันมีอบฐานในตัวเนาะปีมันร้อนด้วยเนาะสีเหลืองร้อนหมดเลยเนาะ
เดี๋ยว เรามาคอยดูตอน เอาออกกันอีกทีนะครับ ตอนใกล้เสร็จเนาะ
ได้ยินปุ้งปุ้งปุ้งจริง
เบียร์ครึ่งขวดแล้วก็แทงปากลุกบน
นี่ก็ไฟดับไปแล้ว ไฟดับได้สักครู่
หายไปแต่ของปีมาดูหน่อยวะ โอ้โหเตรียมเลยเนาะขาวจ้วง
ร้อน ร้อนแล้วอู้ด้วยนะปิ๊บ
โอ้โหเป็นถุงได้เลย
แดก ร้อน
ไม่เคยเห็นที่นี่
ลมแล้วไง
อย่ามาโอ้ลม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 เดี๋ยว
เดี๋ยวลงเอาอะไรจับ
จับไก่กันจับไก่กัน
เดี๋ยว จับไปดิ
ลงทำเลย
หัวคอมันร่วงแล้วนะ
อ่ะปล่อย
ขวดล้มกูโดนขวดล้ม
ลมแล้ว
จับตั้งก่อนแล้วถ่ายรูปแล้วบอกโอ้
เรื่องดีเหมือนกันนี่ว่า
บอกโห
แต่ข้างนี้ไม่ค่อยนั่นเนาะ
โอ้โหนี่ก่อน ผมกลับมาแล้ว ให้หลอกดิวะ
นี่ครับผลงาน15นาทีนะครับ
15 ทีผลงานเห็นออกมานะครับ ไอ้หัว ใช้ได้ปะ
เอา น้ำเนี่ยไปทำน้ำจิ้ม
น้ำในขวดนะ
เนี่ยในล่างเนี่ย
น้ำล้างนะ
ในจานเนี่ย
เอาอีกแก้ว เดี๋ยวเอาอีกแก้ว
เอาน้ำจิ้มได้ที่เขามันลงเลยหมอบอกไปเขากำลัง
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สุกแน่นอน